เอาไปข้ามอย่างนั้นเหรอ
หืม
หาย สามดอกเหมือนกันหมดอะ
ถูกไหม
พุ่งอยู่พุ่งอยู่ก็เหมือนรถปกติรถ ออกแนวรถไอ้
คือไอ้โมที่ว่าอืดๆนั่นมันคือมันขับรถทำมาแล้วไง
ไม่มันน่าจะขับรถมูแนวสกูตเตอร์ทำมา 300 ซีซีอย่างเงี้ย
อืมทำหมูแหงๆมาแล้วอ่ะแล้วไปขับอย่างนั้นอ่ะ
อืดเพราะว่าลื่นๆเลยอะ
ก็ว่ารถคันนี้มันอย่างมาเป็นอัน
อ่ะไว้เสียง
หัวมันดำนอน
เออแล้วไอ้งานกลุ่มเอาเรื่องอะไรวะพวกนี้
ไม่รู้เลย
แกออมฮะ อาหารพื้นเมืองไง
อ่านเมืองไง
อาหารพื้นเมืองอ่ะเขาจะกินด้วยอ่ะ วันไซด์ต้องชอบอ่ะ
น้อย
อาหารพื้นเมืองอ่ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องแบบเอาวัฒนธรรมต่างชาติได้ไง